สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่างประสานจะมาแจ้งข่าวดีทั้งคูโบต้าเจริญชัยนะครับเพิ่นมีโครงการซอยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งและก็ประสบปัญหาการน็อกดาวน์ของโควิด สิบเก้า นะครับทั้งคูโบต้าเจริญชัยนะครับเพิ่นมีโครงการซอยเหลือลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่แจ้งซ่อมเข้ามานะจะได้รับส่วนลดค่าอะไหล่สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทั้งคูโบต้าเจริญชัย
มันยอดมาก
ยังซอยเหลือเกษตรกรอีกนะครับถ้าแจ้งซ่อมเข้ามานะครับได้ส่วนลดค่าแรงอีกสูงสุด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับลูกค้านะครับแจ้งซ่อมเข้ามาแล้วใส่อะไร ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับได้เงินซอยพิเศษอีกห้าร้อยบาทครับ
สำหรับไอ้ลูกค้านะครับที่จะซ่อมรถเกี่ยวในช่วงนี้นะครับเตรียมรถไว้เกี่ยวข้าวนะครับ ทางบริษัทคูโบต้าเจริญชัยก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับก็จะมีโครงการนะครับ Service Care นะครับได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ใส่อะไร ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับถ้า หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเราก็มีส่วนลดพิเศษให้คือทางคูโบต้าก็ซอยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับฝากด้วยครับด้วยลูกค้าที่สนใจนะครับสำหรับเตรียมรถไว้เกี่ยวข้าวครับผม
หมดเขต สามสิบ กันยายนนี้นะคะ
สำหรับลูกค้าที่แจ้งซ่อมเข้ามานะครับทั้งคูโบต้าเจริญชัยนะครับมีธุรการสาวสวยน่ารักนะครับค่อย รับแจ้งซ่อมแล้วก็ให้คำปรึกษาลูกค้าเบื้องต้นนะครับ
ศูนย์แปดแปด ห้าแปดหก สี่หกเก้าหนึ่ง แล้วก็เบอร์ ศูนย์แปดแปด ห้าแปดหก สี่หกเจ็ดสี่ ค่ะ
นอกเหนือจากมีธุรการสาวสวยค่อยให้คำปรึกษารับแจ้งซ่อมเบื้องต้นแล้วนะครับทางคูโบต้าเจริญชัยชยางกูลยังมีความพร้อมทางด้านช่างนะครับ ด้านช่างของทางคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูลเนี่ยมีช่างหลายนะครับที่มีความชำนาญนะครับมีทั้งช่างชำนาญการและก็มีทั้งช่างระดับเหรียญทองนะครับที่ค่อยให้บริการลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้ในงานบริการนะครับครับเดี๋ยวไปฟังผู้จัดการ
นอกนอกเหนือจากเรามีทีมช่างที่พร้อมแล้วนะครับเราก็ยังมีเรื่องเครื่องมือนะครับของเราก็คือได้มาตรฐานนะครับชิ้นเครื่องมือตัวใดที่บ่ได้มาตรฐานเราก็จะคัดออกนะครับเอาตัวใหม่มาทดแทนนะครับเพื่อป้องกันชิ้นส่วนของลูกค้าเสียหายนะครับในการถอดประกอบนะครับแล้วก็ยังมีโรงซ่อมนะครับที่เพียบพร้อมนะครับที่มีช่องซ่อมถึงสิบช่องนะครับเพื่อรองรับการบริการลูกค้าให้ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วนะครับ นอกเหนือจากโรงซ่อมแล้วก็ยังมีการสต็อกอะไหล่นะครับเพื่อบริการลูกค้านะครับ
สำหรับการสนับสนุนโครงการ Service Care นะครับของงานบริการนะครับทั้งส่วนอะไรก็จะมีโครงโครงการที่วางไว้นะครับหนึ่งครับจะเป็นเรื่องการจัดเก็บสต็อกอะไหล่นะครับ ปีนี้ การจัดเก็บสต็อกอะไหล่ ของ อะไหล่โครงการ Service Care ครับเฮาก็จะสต็อกอะไหล่ เร็วขึ้นนะครับ ปีนี้ตั้งแต่ เดือนกรกฎาคมนะครับ เพื่อให้ทันงานซ่อมของ โครงการ service care รถเกี่ยวนะครับ สต็อกเร็วขึ้น สต็อกหลายขึ้นนะครับ เพื่อจะรองรับลูกค้านะครับ ในเขตจังหวัดอุบลนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เพื่อจะได้ซ่อมทุกคันนะครับเน้นซ่อมทุกคันทุกชุดนะครับ ส่วนที่สองนะครับที่ของทีมอะไหล่นะครับ สนับสนุนโครงการ service care ก็จะเป็นเรื่องความรู้ของพนักงานนะครับ ปีนี้ มีการอบรมนะครับผลิตภัณฑ์รถเก่าและรถใหม่นะครับ ให้ความรู้กับพนักงานอะไหล่นะครับ ให้มีความรู้ความสามารถมากขึ้นนะครับ เพื่อจะเป็นการ รองรับลูกค้านะครับ และก็ให้ความรู้ลูกค้า ขอบคุณครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.